ครับก็ต้องขอสวัสดีกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ EP นี้เป็น EP 1ที่ลุงหนวดอยากจะทำ รายการก็คือ ลุงหนวด พาทำนะ วันนี้ก็จะไป ค้ำต้นไม้กันนะครับเนื่องจากว่าฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยต้นไม้ที่ลุงหนวดปลูกไว้ นะก็โดนพายุบ้างเจอน้ำเจอลมเจอฝนเนี่ยก็ มีหลายๆต้นเนี่ยที่ โค่นลงหรือว่าเอ็น วันนี้ลุงหนวดก็จะไปค้ำต้นไม้ นะให้เขาตรง นะครับก็เดี๋ยว ไปพร้อมๆกันเลยครับไป เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ นะได้ประมาณ10ต้นนะครับแล้วก็ เที่ยงละเดี๋ยวเราไป หาข้าวกินอร่อยๆกับร้านประจำของผมนะครับ ราดหน้ารสเด็ดครับร้านนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านราดหน้าอร่อยนะครับ ที่ผมได้บอกไว้แล้วเป็นร้านประจำมากินบ่อยนะครับ วันนี้จะสั่งเหมือนเดิมนะครับ ป้าเอาราดหน้าเหมือนเดิม ครับที่หนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เมนูราดหน้า ที่อร่อยอร่อย แล้วนะครับ ก็ ผมมากินประจำร้านนี้นะครับ แล้วก็สูตรของคนสุโขทัยเขากินราดหน้ากันเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะคือขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ ซอสพริกนะฮะคนสุโขทัยเขาจะใส่ซอสพริกกับราดหน้ามันจะอร่อยมากนะครับ หลังจากที่เราเติมพลังกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อในภาคบ่ายนะครับวันนี้แดดร้อนหน่อยครับ แต่แน่นอนว่าสู้อยู่แล้วครับผมไป ครับก็ตะวันลับขอบฟ้านะครับ เป็นสัญญาณให้รู้ว่าหมดไปอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ ลุงหนวดพาทำก็ได้ทำการค้ำต้นไม้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ EP หน้า ลุงหนวดจะพาทำเหล็กก็เดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปพักผ่อนนะครับ หาน้ำดื่มเย็นๆเจี๊ยบๆนะครับ ให้หายเหนื่อยสักหน่อยก่อนนะครับ สวัสดีครับ